เอาละครับขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผม map ใหม่นะครับมาแล้วนะครับ สวยงามมากดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำครับถนนเป็นถนน <laughs> ก็ใช่สิครับโปเกสต็อปกลายเป็นสีส้มเลยนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับก็ตอนนี้อยู่ในที่ทำงานนะครับแล้วก็มีโปเกมอนนะครับในเทศกาลฮาโลวีนมาอีกเพียบเลยนะครับผมขออนุญาตไปดูที่ยิมหน่อยครับว่ายิมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ยิมก็เป็นเหมือนเดิมเลยครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็จะเปลี่ยนแปลงเฉพาะ map นะครับพื้นหญ้านะท้องฟ้าก็ดูสวยขึ้นนะครับโปเกสต็อปกลายเป็นสีส้มทั้งหมดนะครับแล้วก็หญ้าก็จะมีใบไม้โปรยปลายนะครับอาจจะสื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงนะครับฤดูหนาวนี่แหละครับ ก็เป็นได้นะครับผมก็ตอนนี้ครับ <laughs> เปิดมาก็ตกใจเหมือนกันครับเมื่อวานยังเป็นเขียวๆอยู่เลยครับวันนี้กลายเป็นสีส้มๆแล้วนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับน่าจะมาวิวัฒนาการร่างนะครับโปเกมอนอีกสักหนึ่งตัวนะครับจากรอบที่แล้วนะครับเราได้มีอีเวนต์ผีน้อยๆนะครับผม ไปก่อนแล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้าโพนิตะนะครับผม อ่านะครับโพนิตะไม่ใช่ผีนะครับแต่เป็นอ่า โปเกมอนที่มาในเทศกาลเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เกี่ยวกับ อ่าแสงสว่างต่างๆนะครับเจ้าเทียนเจ้าอ่า อะไรอะเห็ดนะครับที่มันเรืองแสงได้นะอ่ะสวยงามกันไปนะครับแต่ก็เสียดายนะครับที่ยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอไว้แบบ อ่าเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เจ้าโพนิตานะครับหลังจากที่ จับนะครับเจ้าร่างการ่ามานะครับตั้งแต่บนยิมนะครับจนถึงในกล่องเจ็ดวันนะครับตอนนี้เราจับได้บน พื้นนะครับผมอ่านะครับบนแมปทั่วไปแล้วนะครับตามถนนหนทางนะครับมาดูกันว่าจะมีตัวไหนครับที่จะพอวิวัฒนาการร่างได้บ้างนะ ชายนี่นะครับน่าจะยังไม่มีนะครับ น่าจะยังไม่มีนะครับตอนนี้เรามีเก้าร้อยหกสิบสามนี่นะครับตัวนี้ติดดาวไว้แล้วนะครับค่อนข้างจะสวยหรูเลยนะครับ ไอ วี ก็เก้าสิบกว่าๆนะครับมีเจ็ดร้อย สิบห้าด้วยนะครับก็สวยงามอยู่พอสมควรนะครับผม โอ้โหแต่ว่าตัวละ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับแหมยังไม่สามารถจะ วิวัฒนาการร่างได้ครับน่าจะต้องเอาไปเทรดก่อนนะครับน่าจะต้องเอาไปเทรดสักหน่อยก่อนนะครับโอ้โห เจ้าบาเคตจ่าใช่ไหมตัวนี้มาเต็มเลยนะครับอือหือเอาละครับ มาวิวัฒนาการร่างเจ้าโพนิตะนะครับร่างการ่ากันดีกว่านะครับผม มาดูสิครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับโพนิตะ ซี พี เก้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันครับว่าวิวัฒนาการร่างเป็นเจ้าแกลลอบใช่ไหมอ่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม อีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์เลยนะครับผม โพนิตะร่างการ่าในร่างที่สองเป็นเจ้ายูนิคอร์นสายรุ้งเนี่ยนะครับอื้อหืออย่างสวยครับผม แกรอบครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับ อือหือเราเรืองแสงด้วยนะ โอ้อย่างสวยเลยครับผม ก็วันนี้แวะมาทักทายเพื่อนๆนะครับ กับแมปใหม่แล้วก็เจ้าแกลลอบตัวนี้นะครับผมอย่างไรเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปเลยแบบด่วนๆครับผม สวัสดีครับ